สูตรน้ำทิพย์พระศรีอารลืมโรค ส่วนผสม หนึ่ง น้ำมะพร้าวอ่อนสะอาดจำนวน สอง ลิตร สอง น้ำยาคู จำนวน สอง ขวด สาม น้ำข้าวหมากจำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซึ่งใช้ปริมาณเต็มๆช้อนโต๊ะ ข้อที่สี่ น้ำซีอิ๊วหวานชนิดเจ ตราเด็กสมบูรณ์จำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ วิธีการทำ นำส่วนผสมทั้งสี่ชนิดนี้มาใส่ภาชนะ แล้วคนให้เข้ากัน หลักในการคน ให้คนวนไปทางซ้ายจำนวน สามสิบ รอบ และคนวนไปทางขวาจำนวน สามสิบ รอบ ตามด้วยพระคาถาพระศรีอาริยเมตไตรย์ คนดื่มต้องศรัทธาจะเห็นผลทันตา เพราะศรัทธาพระศรีอาร เสร็จแล้วบรรจุลงในขวดพลาสติกสีขาวหรือขวดน้ำอัดลมเปล่า โดยให้เหลือช่องว่างอากาศไว้ปลายขวดประมาณ สาม นิ้ว ปิดฝาให้แน่นแล้วเขย่าให้เข้ากัน จากนั้นเปิดแก๊สออก ทำทุกวันวันละ สองถึงสาม ครั้ง แล้วนำไปตั้งไว้ในที่ร่ม อุณหภูมิปกติ เป็นเวลา เจ็ด วัน วันที่แปดถึงจะนำมาดื่มได้ หมายเหตุ ขวดที่ทำเก็บไว้นั้น ต้องคอยค่อยๆเปิดฝาขวดเพื่อระบายแก๊สออก แล้วปิดให้แน่น แล้วเขย่าขวด ทำเช่นนี้อย่างน้อยวันละสามครั้ง ทุกวัน วิธีการดื่มมีดังนี้ ถ้าคนป่วยเล็กน้อยหรือป่วยทุกโรค ให้ดื่มก่อนนอน จำนวน หนึ่งร้อย ซีซี ถ้าคนป่วยมากหลายโรค ให้ดื่มเช้าและก่อนนอนครั้งละ หนึ่งร้อย ซีซี ทำดื่มได้ไปเรื่อยๆ จะบำรุงร่างกายให้แข็งแรง และทำให้ผิวพรรณใบหน้าอ่อนวัย เป็นคนหนุ่มคนสาว ไม่แก่ สรรพคุณน้ำทิพย์พระศรีอารลืมโรค เป็นน้ำปรับสมดุลในร่างกาย ดื่มแล้วโรคต่างๆลืมเป็น คนที่เป็นโรคเกือบทุกชนิดหายดีแท้ กระชากวัยหน้าใส งาม สวย ไม่ต้องทาครีมให้เปลืองเงิน ดื่มก่อนนอนทุกวันดีนักแล ส่วนคนที่เป็นโรคทุกโรค ให้ดื่มเช้าเย็น ครั้งละ หนึ่งร้อย ซีซี หรือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ดื่มติดต่อกันทุกวันเห็นผล ดื่มตลอดชีวิต ทำดื่มไปได้เรื่อยๆ ชีวิตปราศจากโรค ลืมเป็นโรค มีอายุยืนยาวดีนักแล รักเมตตา พระยาธรรมิกราชบรมจักรพรรดิ กุศลศรีอริยเมตไตร